สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน วันนี้เป็นตอนสุดท้ายของมินิซีรีส์สำรวจงานเขียนของเยเรมีย์ โดยเราจะมาสำรวจพระธรรมเพลงคร่ำครวญด้วยกันครับ หัวข้อคือการแสดงออกด้วยบทกวีถึงการสูญเสียอันแสนเจ็บปวด ขอเชิญอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงมีฤทธานุภาพสูงสุดทรงทราบทุกสิ่งทุกอย่างและสถิตในทุกหนทุกแห่ง ขอบคุณพระองค์สำหรับพระราชกิจของพระเยซู ซึ่งเปิดทางให้ข้าพระองค์ทั้งหลายสามารถเข้าเฝ้าพระองค์ได้ทุกที่ทุกเวลา ขอทรงสอนข้าพระองค์ทั้งหลายเกี่ยวกับการคร่ำครวญที่เหมาะสมสำหรับความทุกข์ยากของมนุษย์ และเตือนใจข้าพระองค์ทั้งหลายว่า พระองค์ทรงฟังเสียงร้องทูลของผู้ที่ทุกข์ยากเสมอ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความเมตตาเอ็นดูและทรงเป็นพระเจ้าแห่งการปลอบประโลมใจทั้งปวง กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน การสื่อสารด้วยภาษาเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานแก่มนุษย์เป็นพิเศษ ด้วยเหตุนี้มนุษย์จึงสามารถใช้ภาษาเพื่อสื่อถึงความรู้สึกต่างๆได้อย่างลึกซึ้ง ในพระธรรมเพลงคร่ำครวญ เยเรมีย์ได้บันทึกถ้อยคำแห่งความเจ็บปวดรวดร้าว ซึ่งเขาได้ร้องทูลต่อพระเจ้าจากก้นบึ้งของหัวใจ พระธรรมเล่มนี้จะแสดงให้เราเห็นการล่มสลายของเยรูซาเล็มจากสายตาของเยเรมีย์และวิธีจัดการกับความเจ็บปวดของมนุษย์ครับ บทเรียนวันนี้แบ่งออกเป็น2ส่วน ได้แก่ ส่วนที่1การคร่ำครวญที่เหมาะสม และส่วนที่2การคร่ำครวญของเยเรมีย์ ข้อความสำคัญคือ ความยากลำบากเชิญชวนให้ผู้เชื่อร้องทูลต่อพระเจ้า ส่วนที่1การคร่ำครวญที่เหมาะสม ประเด็นแรกคือประสบการณ์ของมนุษย์ การคร่ำครวญเป็นของขวัญจากพระเจ้า เราสามารถใช้ถ้อยคำเพื่อแสดงออกถึงความเศร้าโศกเสียใจอย่างสุดซึ้งได้ด้วยภาษาของเรา การคร่ำครวญไม่ใช่การจมปลักอยู่ในความทุกข์ยากโดยไร้ความหวัง แต่เป็นการระบายความเศร้าอย่างสุดซึ้งด้วยภาษาที่พระเจ้าทรงได้ยินและเข้าพระทัย การคร่ำครวญเป็นผลมาจากความเจ็บปวดและความทุกข์ยาก ซึ่งเป็นประสบการณ์ปกติของมนุษย์อันเนื่องมาจากการล้มลงในบาป เราสามารถตอบสนองต่อความทุกข์ยากได้หลายทาง เช่น พยายามเบี่ยงเบนความสนใจไปจากความทุกข์ยาก รู้สึกขมขื่น รู้สึกหดหู่ไม่มีที่สิ้นสุด โมโหพระเจ้า ร้องทูลทุกสิ่งด้วยความซื่อตรงต่อพระเจ้า ผู้ทรงเต็มพระทัยที่จะรับฟัง และพร้อมที่จะช่วยเราเสมอ เป็นต้น เราอาจสับสนในเรื่องที่เรากำลังเผชิญอยู่ แต่เราสามารถร้องทูลต่อพระเจ้าในเรื่องที่เราไม่เข้าใจ ประเด็นที่ 2 ของการคร่ำครวญที่เหมาะสม คือ แบบอย่างจากพระคัมภีร์ นอกจากเยเรมีย์แล้ว ผู้เขียนพระคัมภีร์คนอื่นๆ ก็บันทึกถ้อยคำคร่ำครวญเช่นกัน ตัวอย่างเช่น ผู้เขียนพระธรรมสดุดี ผู้เผยพระวจนะฮาบากุก หรือแม้แต่พระเยซูพระองค์เองก็ทรงคร่ำครวญบนไม้กางเขนว่า พระเจ้าของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ ทำไมทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ การคร่ำครวญไม่ใช่การแสดงออกถึงการขาดความเชื่อ แต่เป็นการแสดงออกว่าเราเปิดใจต่อพระเจ้า ฟังพระองค์ และรับการปลอบโยนจากพระองค์ ซึ่งพระองค์เท่านั้นทรงสามารถให้การปลอบโยนดังกล่าวได้ นอกจากนี้ การคร่ำครวญที่ถูกต้องยังสามารถเป็นการนมัสการได้ในหลายทาง ประเด็นที่ 3 ของการคร่ำครวญที่เหมาะสม คือ ตัวอย่างของเยเรมีย์ พระธรรมเพลงคร่ำครวญมีโครงสร้างที่ได้รับการจัดเรียงด้วยความตั้งใจ กล่าวคือ แต่ละบทเป็นกวีนิพนธ์หนึ่งบท ซึ่งมีจุดเน้นย้ำที่เฉพาะเจาะจง บทที่ 1-4 มีโครงสร้างเป็นอักษรกล ซึ่งร้อยเรียงขึ้นมาโดยใช้ตัวอักษรภาษาฮิบรู 22 ตัว บทที่ 1 2 และ 4 มีบทละ 22 ข้อ ซึ่งแต่ละข้อจะเริ่มต้นด้วยตัวอักษรภาษาฮิบรูทีละตัวตามลำดับ บทที่ 3 มี 66 ข้อ ซึ่งทุก 3 ข้อจะเริ่มต้นด้วยตัวอักษรภาษาฮิบรูทีละตัวตามลำดับ ส่วนบทที่ 5 มีโครงสร้างเป็นคำอธิษฐานสรุปในนามของประชากรของพระเจ้า การเขียนอย่างมีระบบเช่นนี้ อาจเป็นการที่เยเรมีย์พยายามนำความเป็นระเบียบมายังความคิดที่ยุ่งเหยิงของเขา เมื่อทุกสิ่งดูเหมือนจะสูญเสียความเป็นระเบียบไป หรือเขาอาจเพียงแค่หาจุดเริ่มต้นในการใส่ถ้อยคำเพื่อพรรณนาถึงความคิดและอารมณ์ของเขาอย่างครอบคลุม หลักการที่ 1 พระเจ้าทรงเข้าพระทัยในความจริงเกี่ยวกับความเจ็บปวดของมนุษย์ หนทางที่ถูกต้องและนำไปสู่สันติสุขที่แท้จริงในขณะที่เรากำลังเผชิญกับความเจ็บปวดอยู่นั้น คือ การที่เราคิดทบทวนและระบายความเจ็บปวดดังกล่าวให้พระเจ้าฟัง การคร่ำครวญไม่ได้รับประกันว่าพระเจ้าจะทรงช่วยพลิกสถานการณ์ให้เรา หรือจะทรงช่วยให้เราสามารถเข้าใจสถานการณ์ได้เสมอไป เพราะบางครั้งเราอาจต้องระบายความในใจและวางใจในพระเจ้าต่อไป ถึงแม้สถานการณ์เลวร้ายยังคงดำเนินต่อไป โดยไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุดลงก็ตาม เมื่อเราตกอยู่ในความขมขื่นเพราะความทุกข์ยาก ขอให้เราระลึกว่าพระเจ้าทรงรักเรา ทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดีไว้ให้เรา และทรงเข้าพระทัยในความเจ็บปวดของเรา ดังนั้นเราจึงคร่ำครวญอย่างมีความหวัง และสิ่งที่ช่วยปลอบโยนเราก็คือพระสัญญาของพระเจ้าครับ ส่วนที่ 2 การคร่ำครวญของเยเรมีย์ ซึ่งเราจะสำรวจพระธรรมเพลงคร่ำครวญไปทีละบทครับ พระธรรมเพลงคร่ำครวญประกอบไปด้วยกวีนิพนธ์ 5 บท และมีหัวข้อหลักที่ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง 5 หัวข้อ โดยใช้คำสรรพนามที่ช่วยให้เราเข้าใจถึงหัวข้อหลักของกวีนิพนธ์แต่ละบท หัวข้อหลักของบทที่ 1 คือการเสียใจเพราะเยรูซาเล็มถูกทำลาย โดยใช้คำสรรพนามหลักคือเธอในการกล่าวถึงกรุงเยรูซาเล็ม เยเรมีใช้ภาพของหญิงม่ายเป็นตัวแทนของกรุงนี้ โอ้ กรุงที่เคยมีพลเมืองหนาแน่น กลับอ้างว้างเสียแล้ว กรุงที่เคยยิ่งใหญ่ในหมู่ประชาชาติ กลับเป็นเหมือนหญิงม่ายเสียแล้ว กรุงที่เคยเป็นราชินีในหมู่แว่นแคว้นต่างๆ กลับตกเป็นทาสเสียแล้ว กรุงเยรูซาเล็มถูกทำลาย ความงดงามถูกปล้นสะดม ประชากรถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยเพราะทำบาปต่อพระเจ้า ส่วนคนที่เหลืออยู่ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด เยเรมีจึงร้องไห้คร่ำครวญเพราะความขมขื่นและความทุกข์ทรมาน เยเรมีคร่ำครวญว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดทอดพระเนตรเถิดว่า ข้าพระองค์ทุกข์ยากมากเพียงไร จิตใจร้อนรุ่ม ดวงใจสับสนวุ่นวายอยู่ภายใน เพราะข้าพระองค์ได้กบฏอย่างที่สุด นอกบ้านมีแต่คมดาบฆ่าชีวิตลูกหลาน ในบ้านมีแต่ความตาย เยเรมีย์ไม่ได้เก็บเรื่องใดไว้ในใจ แต่เขาระบายทุกเรื่องต่อพระเจ้า นี่คือแบบอย่างที่ดีของเรา ดังนั้นขอให้เราระบายทุกเรื่องต่อพระเจ้าในคำอธิษฐานนะครับ เยเรมีย์ลงท้ายกวีนิพนธ์บทที่ 1 ด้วยคำอธิษฐานว่า ขอให้ความชั่วร้ายของพวกเขามาอยู่ต่อหน้าพระองค์ ขอทรงจัดการกับพวกเขาอย่างที่พระองค์ได้ทรงจัดการกับข้าพระองค์ เพราะบาปทั้งสิ้นของข้าพระองค์ เสียงครวญครางของข้าพระองค์มากมายนัก และดวงใจของข้าพระองค์อ่อนระโหยไป หัวข้อหลักของบทที่ 2 คือ การอดทนต่อการตีสอนของพระเจ้า โดยใช้คำสรรพนามหลักคือ พระองค์ ในการกล่าวถึงพระเจ้า เยเรมีย์อธิบายว่าการพิพากษาของพระเจ้าอยู่เบื้องหลังความทุกข์ยากที่เกิดขึ้น โอ เมฆแห่งพระพิโรธขององค์พระผู้เป็นเจ้า ปกคลุมเหนือธิดาแห่งซิโยน พระองค์ทรงเหวี่ยงความโอ่อ่าตระการของอิสราเอล จากฟ้าลงดินในวันแห่งพระพิโรธ พระองค์ไม่ได้ทรงระลึกถึงแท่นรองพระบาทของพระองค์ เรามีความหวังในความจริงที่ว่าพระเจ้าทรงพิพากษาบาปด้วยความยุติธรรม อย่างไรก็ตาม เมื่อเราเห็นผู้คนกำลังเผชิญหน้ากับการพิพากษาของพระเจ้า เราก็ยังคงเสียใจ ในท่ามกลางความเสียใจ เยเรมีย์ได้เรียกให้ผู้คนหันมาพึ่งพาพระเจ้า จงลุกขึ้นร่ำไห้ในยามค่ำคืนตั้งแต่เริ่มมืด จงระบายความในใจของเจ้าออกมา เหมือนสายน้ำต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า จงชูมือขึ้นอ้อนวอนพระองค์ เพื่อชีวิตลูกเล็กเด็กแดงทั้งหลายของเจ้า ซึ่งเป็นลมไปเพราะความหิวโหยอยู่ทุกหัวถนน หัวข้อหลักของบทที่ 3 คือ การระลึกถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้า โดยใช้คำสรรพนามหลักคือ ข้าพเจ้า หรือข้าพระองค์ และพระองค์ ในการกล่าวถึงเยเรมีย์และพระเจ้าตามลำดับ บทนี้ยาวเป็น3เท่าของบทอื่นๆ และให้ความหวังมากกว่าบทอื่นๆในพระธรรมเพลงคร่ำครวญ ข้าพเจ้าคือผู้ที่เห็นความทุกข์ลำเค็ญจากไม้เรียวแห่งพระพิโรธของพระองค์ พระองค์ทรงขับไล่ข้าพเจ้าออกมาเดินในความมืดมน แทนที่จะเดินในความสว่าง อันที่จริงพระองค์ทรงหันมาเล่นงานข้าพเจ้า ครั้งแล้วครั้งเล่าตลอดวันคืน เยเรมีย์คร่ำครวญถึงความขมขื่นของเขาต่อไปว่า ลูกธนูจากแหล่งธนูของพระองค์เสียบทะลุหัวใจของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าตกเป็นขี้ปากให้พี่น้องร่วมชาติหัวเราะเยาะ เขาร้องเพลงล้อเลียนข้าพเจ้าวันยังค่ำ พระองค์ทรงให้ข้าพเจ้ากินผักรสขมจนอิ่ม และทำให้ข้าพเจ้าเข็ดขมด้วยบอระเพ็ด ในขณะที่เยเรมีย์กำลังสาธยายถึงความทุกข์ยากของเขาอยู่ เขาก็ระลึกถึงบางเรื่อง ถึงกระนั้น ข้าพเจ้าก็หวนคิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาได้ ข้าพเจ้าจึงมีความหวัง เพราะความรักใหญ่หลวงขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราจึงไม่ถูกผลาญทำลายไป เพราะพระเมตตาของพระองค์ไม่เคยยั้งหยุด มีมาใหม่ทุกเช้า ความซื่อสัตย์ของพระองค์ยิ่งใหญ่นัก ข้าพเจ้ากล่าวกับตนเองว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นทั้งหมดที่ข้าพเจ้ามี ฉะนั้นข้าพเจ้าจะรอคอยพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงดีต่อผู้ที่ฝากความหวังไว้กับพระองค์ ทรงดีต่อผู้ที่แสวงหาพระองค์ เป็นการดีที่จะสงบรอคอยความรอดที่องค์พระผู้เป็นเจ้าประทาน เราได้เห็นแสงแห่งความหวัง จากเถ้าถ่านแห่งความสิ้นหวัง ขอให้พระวจนะตอนนี้ช่วยกระตุ้นให้เรามีความหวังอยู่เสมอนะครับ เยเรมีย์รู้ดีว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเขาตลอดเวลา แต่ในขณะที่เขากำลังสารภาพถึงการสถิตด้วยของพระเจ้าและพระประสงค์ของพระองค์ในตอนท้ายของบทที่ 3 ความเจ็บปวดของเขายังคงอยู่ น้ำตาของเขายังคงพรั่งพรู และศัตรูของเขายังคงโจมตี เขาจึงทูลอ้อนวอนต่อพระเจ้าว่า ข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพระองค์ร้องเรียกพระนามของพระองค์จากก้นบ่อ พระองค์ทรงได้ยินข้าพระองค์อ้อนวอนว่า ขออย่าทรงปิดพระกรรณจากคำร้องทูลขอการบรรเทาของข้าพระองค์ พระองค์เสด็จมาใกล้เมื่อข้าพระองค์ร้องเรียกพระองค์ และตรัสว่าอย่ากลัวเลย ในช่วงเวลาที่เราเจ็บปวดที่สุด การสถิตด้วยและฤทธิอำนาจของพระเจ้าเป็นที่ยึดเหนี่ยวของเรา หัวข้อหลักของบทที่ 4 คือการพรรณนาถึงความทุกข์ยากของผู้คน โดยใช้คำสรรพนามหลักคือพวกเขาในการกล่าวถึงคนอิสราเอล ทองคำหมดความสุกปลั่งเสียแล้วหนอ ทองบริสุทธิ์มัวหมองไปเสียแล้ว อัญมณีศักดิ์สิทธิ์กระจัดกระจายเกลื่อนกลาดอยู่ทุกหัวถนน เด็กที่เคยได้รับการฟูมฟัก บัดนี้กลับหิวโหย ผู้คนที่เคยกินอาหารชั้นเลิศ บัดนี้กลับอดอยากปากแห้งและล้มตาย มารดาที่เคยเมตตาสงสารและเลี้ยงดูบุตร บัดนี้กลับกินบุตรของตนเพื่อที่จะมีชีวิตรอด เยเรมีย์ทูลอย่างซื่อตรงต่อพระเจ้าถึงเรื่องราวที่เลวร้ายที่สุด หัวข้อหลักของบทที่ 5 คือ การอธิษฐานขอพระเมตตาจากพระเจ้า โดยใช้คำสรรพนามหลักคือข้าพระองค์ทั้งหลายในการกล่าวถึงคนอิสราเอล ซึ่งรวมถึงเยเรมีย์ด้วย ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงระลึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอโปรดทอดพระเนตรดูความอัปยศอดสูของข้าพระองค์ทั้งหลาย เยเรมีย์อธิษฐาน คร่ำครวญและสาธยายถึงการสูญเสียอย่างใหญ่หลวงเกี่ยวกับลูกกำพร้า หญิงม่าย การกันดารอาหาร การทนรับใช้ในฐานะทาสของผู้สูงอายุ และการใช้แรงงานเด็ก ความชื่นชมยินดีหายลับไปจากใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย การเต้นรำของข้าพระองค์ทั้งหลายกลับกลายเป็นการคร่ำครวญ พระธรรมเพลงคร่ำครวญลงท้ายด้วยความจริงที่ให้ความหวังและความจริงที่ยากลำบากดังต่อไปนี้ ส่วนที่ 1 ของคำส่งท้ายของเยเรมีย์คือการประกาศอย่างกล้าหาญถึงการครอบครองของพระเจ้า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงครอบครองอยู่เป็นนิจ พระบัลลังก์ของพระองค์ยั่งยืนตลอดทุกชั่วอายุ พระเจ้ายังทรงครอบครองอยู่ แม้ในขณะที่ชีวิตของพวกเขาและเมืองของพวกเขาถูกคนชั่วรุกราน ส่วนที่สองของคำส่งท้ายของเยเรมีย์คือการทูลอ้อนวอน เหตุใดพระองค์ทรงลืมข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ร่ำไป เหตุใดทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ทั้งหลายไปนานถึงเพียงนี้ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงกอบกู้ข้าพระองค์ทั้งหลายกลับคืนสู่พระองค์ เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะหวนกลับมา โปรดทรงฟื้นฟูอดีตอันรุ่งเรืองของข้าพระองค์ทั้งหลายกลับคืนมา ส่วนที่ 3 ของคำส่งท้ายของเยเรมีย์คือการยอมจำนนต่อหนทางของพระเจ้าซึ่งสูงส่งกว่า เว้นเสียแต่ว่าพระองค์ทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ทั้งหลายไปอย่างสิ้นเชิง และทรงพระพิโรธข้าพระองค์ทั้งหลายเกินกว่าจะวัดได้ พระเจ้าเพียงผู้เดียวทรงเป็นองค์ผู้สูงสุดเหนือแผ่นดินโลกทั้งสิ้น เยเรมีย์จึงยอมจำนนต่อฤทธิอำนาจนิรันดร์ของพระเจ้าและยอมรับพระเมตตาสูงสุดของพระองค์ เขารู้ว่าพระเจ้าทรงเมตตาเอ็นดู ถ้าประชากรของพระองค์กลับใจ พระองค์ก็จะทรงฟื้นฟูสภาพพวกเขาในที่สุด แต่ถ้าประชากรของพระองค์ไม่กลับใจ เขาก็จะวางใจในพระองค์ต่อไป บทเพลงสุดท้ายนี้ไม่ได้จบลงด้วยฉากที่สถานการณ์ถูกคลี่คลาย แต่จบลงด้วยฉากที่เยเรมีย์คุกเข่าลงอธิษฐานอย่างถ่อมใจ พร้อมกับพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อ ผู้ซึ่งเราสามารถวางใจในพระองค์ได้ พระเจ้าไม่ได้ทรงลืมพระสัญญาที่มีต่อคนอิสราเอล แต่พระองค์จะประทานพระเยซูผู้ทรงเป็นกษัตริย์ที่สมบูรณ์แบบ เพื่อพระเยซูจะทรงฟื้นฟูสภาพและทรงครอบครองอาณาจักรที่สมบูรณ์แบบของพระองค์ชั่วนิรันดร์ หลักการที่ 2 พระเจ้าทรงสดับฟังผู้ที่กำลังเจ็บปวดเมื่อเขาร้องทูลพระองค์ เวลานี้คุณตกอยู่ในความเจ็บปวดหรือไม่ แล้วคุณจัดการกับความรู้สึกของคุณอย่างไร คุณสามารถใช้ถ้อยคำเพื่อแสดงออกถึงความเจ็บปวดและความปรารถนาของคุณได้ คุณสามารถร้องไห้คร่ำครวญหรือเศร้าโศกเสียใจไปพร้อมกับอธิษฐานได้ ขอให้คุณมอบความเจ็บปวดนั้นไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้า โดยการร้องทูลพระองค์ด้วยใจจริง พระองค์จะทรงสดับฟังคุณอย่างเต็มพระทัยและเข้าพระทัยแน่นอนครับ ไม่ว่าพระเจ้าจะทรงตอบคุณอย่างไร ขอให้คุณยึดมั่นในพระวจนะของพระองค์ และวางใจในพระองค์เสมอ เพราะความรักของพระเจ้าล้ำเลิศและล้ำลึกเกินความเข้าใจของมนุษย์ครับ เยรูซาเล็มถูกทำลายเพราะบาปของประชากร เยเรมีย์จึงทุกข์ร้อนจนคร่ำครวญผ่านบทเพลง ข้อความสำคัญคือ ความยากลำบากเชิญชวนให้ผู้เชื่อร้องทูลต่อพระเจ้า ขอเชิญอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงครอบครองอยู่เป็นนิจ ขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำแห่งความหวัง ซึ่งกล่าวย้ำถึงพระเมตตา ความรัก และความสัตย์ซื่อของพระองค์ ขอพระองค์ประทานความหนักแน่นมั่นคงแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย เพราะถึงแม้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่เข้าใจในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ข้าพระองค์ทั้งหลายก็ขอเชื่อวางใจในพระองค์เสมอ กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ผมขอหนุนใจพี่น้องด้วยพระธรรมฮีบรูบทที่ 4 ข้อ 15-16 ว่า เพราะเราไม่ได้มีมหาปุโรหิตซึ่งไม่อาจเห็นใจในความอ่อนแอต่างๆของเรา ฉะนั้นขอให้เราเข้ามาใกล้พระบัลลังก์แห่งพระคุณด้วยความมั่นใจ เพื่อเราจะได้รับพระเมตตาและจะพบพระคุณที่จะช่วยเหลือเราเมื่อถึงคราวจำเป็นครับ สวัสดีครับ